สำหรับวิธีเข้าโหมดเปลี่ยน boot screen โลโก้ของ ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ บี ที ก็เหมือนกันกับ เจ็ดสามหกศูนย์ นะครับ แต่รุ่นนี้มันจะเป็นปุ่มกดไม่ใช่ปุ่มทัช เหมือนเดิมครับ กดปุ่มเมนูหรือปุ่มปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่ม volume down ค้างไว้ จนเครื่องดับ แล้วก็ตามด้วยจิ้มที่ปุ่มรีเซ็ตนะครับ พอมันขึ้นบูตมาก็ปล่อยมือได้มาแล้วครับ จากนั้นก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปเป็น ยู เอส บี ที่ใช้ฟังเพลงเหมือนเดิมครับ ไฟล์ภาพที่ใช้ต้องเป็นนามสกุล บี เอ็ม พี Bitmap ขนาด แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เหมือนเดิม บันทึกเป็นฟอร์แมต อาร์ ห้า จี หก บี ห้า สิบหก บิตเท่านั้นนะครับ ไฟล์ภาพอื่นไม่ได้ เทียบเสร็จแล้วก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็เลือกรูป ก็ดูชื่อครับ ตั้งชื่ออะไรไว้ก็ตามนั้น เราได้รูปที่เราต้องการแล้วก็กดป้อนค่าครับ หลังจากนั้นก็จิ้มปุ่มรีเซ็ตนะครับ เหมือนเดิม เพื่อออกจากเมนูเปลี่ยนภาพ boot screen โลโก้ เห็นไหมครับ มาแล้ว ย้ำนะครับ ไฟล์ภาพต้องเป็นนามสกุล .bmp นะครับ หรือเรียกกันว่า bitmap เป็นฟอร์แมต สิบหก บิต อาร์ ห้า จี หก บี ห้า เท่านั้นนะครับ ขนาดภาพ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้น เหมือนเดิมครับโอเคครับ